สวัสดีค่ะ ประโยชน์ของการกินละมุด เรามารู้จักละมุดกันนะคะ ละมุดมีชื่อสามัญว่าซาโปดิลล่า มีชื่อท้องถิ่นว่าละมุดฝรั่งนั่นเองนะคะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก อเมริกากลาง อินเดียตะวันตก ที่นิยมปลูกกันมากในไทยนะคะ ก็คือ ละมุดไทยและละมุดฝรั่งนะคะ มาดูประโยชน์ของละมุดกันนะคะ ป้องกันหวัด เป็นยาบำรุงกำลังได้ มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเมื่อได้ทานนะคะ แก้อาการโรคบิด ยางของละมุดนะคะ ใช้เป็นยารักษาขับพยาธิอย่างรุนแรงได้ ช่วยขับถ่ายและป้องกันท้องผูกได้ และที่สำคัญนะคะ ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดี เป็นผลไม้สำหรับไว้รับประทานนะคะ สามารถเอามาทำไวน์หรือน้ำละมุดได้ และยังรวมไปถึงทำหมากฝรั่ง และรองเท้าบูทได้ด้วยนะคะ โดยใช้ยางของลำต้นนั่นเองนะคะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของละมุดกันนะคะ ละมุด 100 กรัม เท่ากับพลังงาน 83 กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เส้นใย ไขมัน โปรตีน วิตามิน B 2 3 5 6 และ 9 นะคะ วิตามิน C แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม และสังกะสี ข้อแนะนำในการทานละมุดนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ควรทานให้น้อย หรือหลีกเลี่ยงการรับประทานละมุดนะคะ เพราะว่ามีความหวานมาก และเด็กนะคะ ไม่ควรทานละมุดตามลำพัง หากต้องการให้เด็กทานควรเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มีสูตรน้ำละมุดมาฝากนะคะ ประกอบไปด้วยเนื้อของละมุดนะคะ จำนวน 1 ถ้วย น้ำเปล่า 1 ถ้วย เกลือป่น 1/4 ช้อนชา น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็นำเนื้อละมุด น้ำเปล่าและเกลือป่นนะคะ ลงไปปั่นให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เราจะได้น้ำละมุดปั่นที่หอมเย็นชื่นใจค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก netthai.com ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ